สวัสดีครับ เช้าวันสุดท้ายของการเดินทางคือวันที่สาม แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ เราจะไปกันที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็พาไปเที่ยวที่ วัดพระแก้วต่อเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็ไป สนามบินเพื่อจะกลับไปดอนเมืองนะครับ ติดตามครับ แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เสียงปาร์คเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ตรงนี้เป็น รูปตราสิงห์ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สิงห์ปาร์คเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ สิงห์ปาร์คเชียงราย นี่คือราชาภูพิรมนะครับ นี่ นี่บรรยากาศนะครับ จุดชมวิวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขามาถ่ายรูปกันเยอะแยะพวกนักศึกษาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายมาชมนี่ครับ นี่คือกลางลุ่ม ที่น้ำนะครับ นี่ โอ้โหบรรยากาศดีดีนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ไปชม ไร่ชาของสิงห์ บุญรอดหรือสิงห์ปาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับ ภายในวัดพระแก้วนี้นะครับ เป็นโบสถ์ ภายในก็จะมี พระแก้วมรกตนี่นะครับ เราจะพาไปไหว้พระกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับหลังจากที่ผมได้ไป เที่ยวทุกที่ทั่วแดนของจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปสนามบินกันนะครับ ถึงแล้วครับท่าอากาศยาน แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ นี่ นี่ อากาศยานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเช็คอินกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้เช็คอิน ใบนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะรอนั่งขึ้นเครื่องนะครับผม โอเค ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
อีกสักครู่เราจะให้บริการจำหน่ายเครื่องดื่มและของว่าง ท่านผู้โดยสารสามารถเลือกชมรายการสินค้าได้จากเมนูในกระเป๋าด้านหน้าที่นั่งของท่าน สำหรับท่านผู้โดยสารที่สั่งจองอาหารไว้
International Airport. The time now is twenty-three minutes past five p m. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop. Use caution when
เอาละครับ หลังจากที่ผมมาถึงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่บินตรงมาจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านครับ ก็เป็นการสิ้นสุดการท่องเที่ยวนะครับ ครั้งหน้าจะไปที่ไหนต่อไปอย่าลืมนะครับในการที่ท่องเที่ยวไทย by เช็คกี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของผมนะช่องของผมนี่ครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ